ครับวันนี้วันที่ 12 สิงหาคมวันแม่นะฮะวันนี้เป็นวันดีนะครับ เราจะทดสอบเครื่องสีข้าว เครื่องสีข้าวกล้องครับเครื่องสีข้าวกล้องนะรุ่น NP-X1 นะครับนะตัวนี้จะมีเฉพาะ เครื่องสีข้าวกล้องอย่างเดียวเลยครับ รุ่นนี้นานๆได้วิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมสักครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากทดสอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้จะเดินทางไปลพบุรีนะฮะผอ.นนทิศักดิ์อาจารย์สุนะมาพร้อมรับแล้วล่ะครับตอนนี้ <laughs> นะฮะผอ.แกเอารุ่นจัมโบ้ไปแล้วนะฮะรุ่นนี้ไปแล้วแล้วก็จะมาเอารุ่นหัวกระเทาะไปด้วยนะครับอ่ะเราสตาร์ทเครื่องเลย นะ ครับตอนนี้ตัดแล้วเรียบร้อยอ่ะเปิด เนี่ยครับ แล้วก็ออกมา นี่เร็วมากครับ ลูกยางขนาด 6x9 นะครับ safety อย่างดีครับ มีพัดลมดูดแกลบตัวใหญ่ใส่ไปเลย นะมอเตอร์มีอยู่2ตัวนะครับ ตัวหลัง1แรงนะฮะ ดึงหัวกระเทาะ3แรงครับเป็นมอเตอร์ไทยไพโอเนียทั้งหมดครับ สวยมากครับ ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกระเทาะออกมา โอเคครับใครสนใจก็เชิญนะครับ NP-Still นครสวรรค์ 0819733839 ครับ